โยมมีโภคะมากก็ยังทุกข์อ่ะเพราะว่า ไม่รู้จะแจกให้ใครมากให้ใครน้อย ให้คนนี้น้อยก็มีปัญหา ให้คนโน้นมากก็มีปัญหาอีกนะ ไม่พอดี ทุกคนไม่พยายามพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่ง ย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกลับคนที่ควรลุกลับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควร แก่ทาง ไม่สักการะ คนที่ควรสักการะ ไม่เคารพ คนที่ควรเคารพ ไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชา คนที่ควรบูชา เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้น อันเขาพรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไป ไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำ ลองทวนใหม่อีกทีนะดูก่อนมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อเกิดในสกุลต่ำนี้คือเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่ง ย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกลับคนที่ควรลุกลับไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชา ถ้าทำอย่างนี้จะเกิดในตระกูลต่ำมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง ย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกลับคนที่ควรลุกลับให้อาสนะแก่คน ที่สมควรแก่อาสนะ ให้ทางแก่คนที่สมควรให้ทาง สักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา เขาตายไปเขาจะเข้าถึงสุติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นเอาเขาอันเขาพรั่งพร้อมให้สมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนเกิดในตระกูลสูง ดูก่อนมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อความเกิดในตระกูลสูงนี้คือ เป็นคนไม่กระด้างเป็นคนไม่เย่อหยิ่ง ย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกลับคนที่ควรลุกลับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง สักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา ถ้าต้องการตระกูลสูงก็ให้ทำอย่างนี้นะ ไม่เป็นคนกระด้างไม่เย่อหยิ่ง จริงๆอานาปานสติก็ ตรงนี้ก็ยังแก้ได้เลยนะ ดูก่อนมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรทำ ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะได้เป็นคนมีปัญญาสาม ดูก่อนมานพ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญาสามนี้คือ ไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรควรเสพ อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์ สิ้นกาลนานหรืออะไรเมื่อทำ ย่อมเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล อันนี้ปฏิปทา ปัญญาสาม ไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์หรือเข้าไปหาแล้วไม่ได้สอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ นะลองดูมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญาสามนี้คือ ไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่า อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่า อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน ดูปฏิปทาต่อไป ดูก่อนมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่า สังเกตแต่ละอันนะเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วก็สอบถาม อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่า อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีปัญญามาก ดูก่อนมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญามาก นี้คือเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว สอบถามว่าอะไรเป็น กุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน อันนี้กรณี การมีปัญญามาก ดูก่อนมานพด้วยประการฉะนี้แลปฏิปทา เป็นไปเพื่อมีอายุสั้นย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีอายุสั้น ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืนย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นผู้มีอายุยืน ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคมากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคมาก ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคน้อย